ช่าง อันนี้คืออะไรครับ
ครับ ชุดนอนนาครับ นี่ไง สำหรับใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไฟบ้านในที่ที่ไม่มีไฟเข้า
อ๋อ อันนี้ทำคือชาร์จแบตได้ด้วย
ใช่ เดี๋ยวลองชาร์จดู
ชาร์จได้จริงไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวนี่ไฟขึ้นแล้ว
เฮ้ย ชาร์จได้จริง กี่แผงครับ
แผง200 วัตต์แผงเดียวเองครับข้างนอกดูเลย
ใช้แผงเดียวเองเหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
นี่แบต 12 โวลต์ นี่ไฟในแบตครับ นี่ปริมาณแบต
เฮ้ยเจ๋ง
ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าแบตโทรศัพท์จะขึ้นหรือเปล่า
โอเค เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่ได้ใช้แค่ชาร์จแบตเท่านั้น
ได้ชาร์จแบตเดี๋ยวเราลองมาลองเครื่องไฟฟ้าดูกัน
อ่ะ ตู้เย็นได้ปะ
นี่ ไม่ไหวไม่ไหว เครื่องใช้ไฟฟ้ามอเตอร์เลย
อ่ะเสียบแล้วนะ
เสียบแล้วนะครับ
นี่นะ ต่อมานี่นะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย เอาจริงดิพัดลมได้ด้วย เฮ้ย ใช้ได้เยอะจริงนะเนี่ย
ดูดิใช้ได้เปล่า
อ่ะเปิดครับ
เบอร์ 3เลยนะ
อ่ะ
3
เฮ้ย เปิดได้ ไม่แจ๋วอ่ะ เนี่ย ชาร์จได้ทั้งแบต ได้พัดลมทั้งพัดลมเลยนะ ฮ่า เป็นไงบ้าง
ผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาดูแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไว้
อ่ะ
นี่เต็มร้อยแล้ว
เฮ้ย
นี่
100
นี่ไม่ได้ชาร์จแบตเดียวนะ นี่เสียบใช้พัดลมอยู่ด้วย
โอ้ย
ดู
อันนี้ทำขายด้วยเปล่า
ขายครับขายนี่สนใจติดต่อได้ครับ
ขายครับ
นี่แบตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่นะ
อ๋อ
เราใช้ทั้งพัดลมกับชาร์จแบตด้วย